สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากะทิแบนด์นะครับ จะพาไปชมการติดตั้งเวทีเครื่องเสียงของพวกเรานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลยนะครับผม
ต้องอาจจะช่วยอะไรได้มั้ง
เก็บไปเนี่ย
เออง่ายๆนี้ หน่อยหลบหน่อย
มาเลยที่ข้ารอท่า
ใช่ใช่ใช่พ่อนี่กำลังเต้ยพ่มมือพอดีเลย
แต่แม็กเอาไว้เหี้ยเดี๋ยวจำได้ไม่ใช่หน่วยพิเศษ หน่วยพิเศษต้องปลอมตัว
ไม่ใส่แม็ก
ไอ้นี่ก็โน้มมาใหญ่เลยกู
ไอ้บอสถอยออกไป
เจ๊สิเจ็บหลานเกะกะ สิแบบกูคนเดียวได้
บอส
ถอย
เบาเบาเบา จะเลี้ยงให้ โอ้โห
ดูบอสดิ
ได้สวย
เพราะมันไม่มี
ตัวนี้มี17
อย่างว้าวนี้เลื่อนไปตรงนั้น
อ๋อ
จ้าเดินลำบากลำบาก
เฮ้ย
บ้านช่างก็เต็มไปหมดแล้ว
ชุดโครงสร้าง 8 เมตรก็ประมาณนี้นะครับ
ไอ้เล็ก
อะไร
เดี๋ยวมีขายอีกหน่อยหนึ่ง เป็นเวทีกาวไนท์ล้วนๆนะครับครบไหมครับ
ขาดเชื่อกูดิ
พร้อมครับ พร้อมเดินทางครับ รู้สึกไงครับกับการที่เราได้ขับคันใหม่เป็นครั้งแรก
นิ่มนวล
เดี๋ยวก็ตาย
เราเริ่มลงโครงสร้างกันครับชุดแรก ลาเตนี้ยาวไกลครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ออกมารูปหน้าตาแบบไหนครับค่อนข้างพื้นที่ค่อนข้างตั้งยากนิดนึงนะครับมันไม่ค่อยเท่ากัน เวทีเราต้องอาศัยพื้นที่เท่ากันนิดนึง อิ่มยัง อร่อยปะ
เดี๋ยวกินดิน
ไม่น่าให้แดก
นี่ใส่ติดเป็นไหม ไอ้แค่แฟน
โอเคครับวันนี้ กลับก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาดูการติดตั้งระบบเสียงกับพวกเรานะครับว่าเราใช้อะไรกันบ้าง
เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้กลางมัน6 ลูก
สามแรกอะ
สามแรกก็เดี๋ยวซ้อนโอ้ซ้อนหน่อยไม่ไหวก็ต้องไหว
เอ้าใส่ลำโพงไปล้างเลย
ขณะนี้เวลา
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน รู้สึกไงครับลิกกี้
ทำไมคุณไม่นอน
อรุณสวัสดิ์ 9 โมงเช้าครับ เตรียมตัวตั้งเสียงครับวันนี้ ไปครับ <coughs> วันที่2วันนี้ตั้งเสียง หวังว่าอากาศคงไม่ร้อน ถึงงานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอลงของ ถึงงานแล้วนะครับผม
ถึงแล้วหวัดดีแม่กิมไล
เริ่มลงของครับ
นี่มาจากเพชรบุรีนะปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษของเราท่านก็อนุโมทนา
ซับงานนี้เป็น sub array
ฝากฝั่งหนึ่ง นะ
แต่ไม่ดึง delay ติดตั้ง line array นะครับผม
เอาเชิญครับเชิญครับประดับ
ตายไปไว้ไอ้ห่าชอบโพสไปทั่วโลกอายไปที่ป้าย
เนี่ย ออกทุนอย่างเดียวนะ
เราไม่ใช่ว่า
ออกแรงด้วย
มีแต่ทุนออกทุนออกเราต้องเป็นบ้าง
เป็นมั้ย
ออกแรงด้วยไม่ใช่เป็นอย่างเดียว
กำไรเป็นไงช่วงนี้ได้ดีไหม
ฮะ
ได้ดีไหมทำบุญตีนะ
กำไรเออเลยมะพร้าว อะ กำไรเออเลยมะพร้าว
ทำการติดไฟบีมเข้าไปนะครับ ติดได้แค่2ตัวนะครับเพราะมันติดป้าย ไม่อยู่นู้นเหรอ ติดกันเลยมาร์ค ติดกัน3หัวแล้วก็เว้นแล้วก็ติดกัน3หัว โทษทีไม่ได้มองแต่แรก แดดประเทศไทย นานแล้วที่ข้ารอท่านอ่ะ เริ่มติดตั้งชุดไฟแสงสีครับ อากาศค่อนข้างหนักกว่าทางร้อนเลยทีเดียว เรารีบติดตั้งกันเร็วเพราะว่าเรามีกันแค่3คนครับ
ก็หัวใจเสร็จอะไรจ้ะ
เหมือนกัน
อะไรเหมือนกัน
A10 กับ A20
เอเอ อันนี้จะเลยนะ
คนเรามันมีศักดิ์ศรีของทุกคนเลยเว้ย ขึ้นอยู่ที่เราจะใช้ศักดิ์ศรีในทางไหน คึกคันนองกันมาพอแล้วอย่าทำอย่างนั้นเลย จากใจนักเลงเก่า ทำตัวเองให้เดือดร้อนคนบอกพ่อแม่ไม่สั่งสอนสั่งสอนแต่กูไม่เคยจำผิดหวังในสิ่งที่กูทำในทุกๆตอน สั่งสอนแต่กูไม่เคยจำผิดหวังในสิ่งที่กูทำในทุกๆตอน
โอเคครับทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เริ่มเก็บของครับ เก็บของเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานนี้ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรให้ดูนะครับ เพราะว่าทำกัน3คนยุ่งมากครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ